บะแล้วบะแล้วครับ ท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่องเมาส์ทีวีนะครับ อันนี้เป็นข่าวระดับโลกเลยทีเดียวนะครับในวงการหนังเนาะหนังโดยเฉพาะหนังอเวนเจอร์หรือว่าหนังอะไรนะกัปตันอเมริกานะครับโอ้โห พลาดนะครับพลาดนะครับแชร์จูตัวเองซะงั้นนะฮะก็พลาดกันเลยทีเดียวนะครับฮือฮานะครับคริส อีแวนนะครับพลาดนะครับแชร์ภาพจูนะครับตัวเองลง IG ก่อนลบนะครับแฟนๆหนังโดดป้องนั่นเองนะครับผมก็มี ล่าสุดก็แฟนๆบันเทิงอะไรเงี้ยของวงการบันเทิงเพื่อนๆของเขาอะนะครับผมทั้งไอรอนแมนไอรอนแมนอะไรอย่างเงี้ยก็มาให้กำลังใจเนาะในเรื่องนี้ก็พลาดนะครับพลาดอย่างแรงเลยทีเดียวนะครับผมก็ ทางด้านเว็บไซต์ Yahoo นะครับก็รายงานเมื่อ วันที่ 14 กันยายนระบุว่าคริส อีแวนนะครับนักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังเจ้าของบทบาทกัปตันอเมริกานะครับโอ้โหแม่เจ้า นะครับเกิดพลาดนะครับอัปโหลดคลิปนะครับวิดีโอที่ติดภาพอวัยวะเพศของตัวเองนะครับลงใน Instagram นะครับซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า 6 ล้านคนก่อนที่นักแสดงดังจะลบคลิปดังกล่าวออกไปนะครับผม รายงานว่านะครับผมอีแวนนะครับแชร์คลิป capture นะครับหน้าที่แสดงให้เห็นครอบครัวกำลังเล่นเกมทายคำชื่อดังผ่านสตอรี่ Instagram ครับแต่ในช่วงท้ายของคลิปนะครับนั้นเป็นภาพ camera roll นะครับผม สมาร์ทโฟนของนักแสดงดังนะครับซึ่งชาวเน็ตได้สังเกตเห็นภาพหนึ่งเป็นภาพอวัยวะเพศชายนะครับผมคลิป ดังกล่าวลง ส่งผลทำให้เกิดคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์เป็นวงกว้างอันนี้คือเขาไม่ได้ตั้งใจนะ อันนี้เขาไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะครับผมมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุนะทางด้านการเซตภาพเซตกล้องอะไรอย่างเงี้ยนะด้านมาร์ค รัฟฟาโลนะครับเพื่อนนักแสดง ผู้รับบทเป็นฮักนะครับผม ในภาพยนตร์ The Avenger นั่นเองนะครับก็ได้ทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์นะครับ ยืนเคียงข้างอีแวนนะโดยระบุข้อความว่าเฮ้พวกนะครับนายไม่ต้องอายหรอกนะครับหากทรัมป์ยังคงดำรงตำแหน่งอยู่ <laughs> อันนี้แสบสันนะอันนี้แสบสันนะถ้าเป็นบ้านเราเฮ้พวกนายไม่ต้องอายหรอกถ้าลุงตู่ยังดำรงตำแหน่งอยู่อันนี้หรือเปล่า อันนั้นเขา free of speech เนี่ยเขาก็แซวๆกันไปนะนะครับผม ขณะที่แฟนๆหนังจำนวนมากออกมาปกป้องอีแวนครับโดยออกมาเรียกร้องให้หยุดแชร์คลิปนะครับดังกล่าวเพราะมันจะเป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวของนักแสดงดังนั่นเองนะคืออันนี้มันเป็นอุบัติเหตุเขาไม่ได้ตั้งใจนะครับ คนที่แคปไปนะกรุณานะขอความกรุณาอย่าเอาไปแชร์ต่อ ไม่รู้ว่ามันจะไปขึ้น Pornhub หรือเปล่านะในเว็บ Pornhub ผมว่าน่าจะไปตรงนั้นแล้วมั้งนะครับผมมันแคปไปได้นี่ ยุ่งเลยยุ่งเลยนะทั้งนี้นะครับคลิปวิดีโอดังกล่าวก็ถูกลบออกจาก Instagram ของอีแวนและขณะที่อีแวนเองยังไม่ได้มีการออกมาแสดงความเห็นเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใดนะ โอ้พระเจ้า นะ นะครับก็อย่าเผลอนะก็ อันนี้เป็นบทเรียนอย่างหนึ่งว่าถ้าเวลาถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นก็ต้องใส่กางเกงในอย่างน้อยต้องใส่กางเกงในนะคือเข้าใจว่า ฝรั่งเขาไม่ชอบใส่กางเกงในไงคือ มันโทงๆแล้วมันรู้สึก freedom อ่ะ ผมคาดว่าอย่างนั้นนะคาดว่ามันรู้สึก freedom นั่นเองนะครับผมเอาส่วนตัวผมอยู่ห้องผมก็ไม่ได้ใส่นะก็คือว่ามันรู้สึก freedom นั่นเองนะครับอ่ะโอเคครับก็ให้กำลังใจคริส อีแวนกันไปนะกัปตันอเมริกานะครับก็มีทั้งโล่และมีทั้ง อะไรนะ มีทั้งอะไรนะอาวุธลับด้วยนะครับผมนะก็เราก็ใครมีคลิปมีอะไรก็อย่าไปแชร์เนาะเขาอุตส่าห์เซ็นเซอร์เขาอุตส่าห์ลบแล้วก็อย่าไปทำอะไรอย่างนั้นเนาะมันจะไม่ดีนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมกันครับสวัสดีครับ